สิ่งที่ทุกท่านจะได้เจอบนเวทีของเราและในจอ
ซีรีส์เรื่องนี้แบบจุดขายมันคืออะไรเราจะชูอะไรของเรื่องนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บอกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ สามพี ครับ
สามพี สามพีคือสามอืมสามพี
สามพี คือเราเราอยู่กันได้สาม
ไร
เทกับอิดก็ถ้าในของภาคนี้นะครับก็คือเป็นคู่รักกันแล้วนะครับไม่เหมือนคู่อื่นครับที่เขาเพิ่งเหมือนกำลัง มาเจอกันหรือว่ามารู้จักกันครับผม
เมื่อกี้ทำอะไรท่าไหนท่าไหนนะท่าไหนเกลียดมากเกลียด <laughs> เกลียดมาก
ครับแต่ว่า เราแพ้ความห่วงใยความใส่ใจมากกว่า
คู่นี้มันมันจริงเหรอ <laughs> คู่นี้มันได้ฉันว่ามันได้ฉันว่ามันได้มันได้รู้สึกยังไงบ้างฮาต้น
โอ้ร้อน
จริงนะ
หรอ แสบจริง
อันนี้เป็นเทียนแบบที่แบบไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่ว่าก็ยังร้อนอยู่ดีเพราะว่าหลายหลายเทค
เออแล้วเรายุ่นยุ่น save น้องยังไงตอนนั้นเห็นแบบได้ข่าวต้องถามน้องแบบถามตลอดเลยว่า
ไม่รู้ว่า save ไงคือมันอย่างเดียวแบบหยดอย่างเดียว
เฮ้ยมันมันเข้า character ได้ยุ่นยุ่นมันได้เนาะจบแล้ว
จากซีรีส์ก็ได้ได้คุยกับทางน้องวายุนะฮะก็มีความตั้งใจกับสำหรับโปรเจกต์นี้มากๆนะฮะก็ได้หยิบโปรเจกต์นำมาพูดคุยนะว่าเออพี่พอดีหนูมีโปรเจกต์นี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะผม
อ่าในส่วนของพระเอกกับนายเอกบางที่ที่ก็ คงคงได้อ่านกระแสมาบ้างอะไรเงี้ยเออเรามีความรู้สึกไงบ้าง
ที่อ่านกระแส <laughs> ก็รู้สึกว่าอย่างที่พี่นิวพูดว่า character หรือว่าอายุอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยตรงใช่ไหมก็เลยต้องเวิร์กช็อปกันหนักเพื่อปรับอายุหรือปรับ character ให้มันดูโตขึ้นใช่ไหมฮะให้มันใกล้เคียงกับบทมากที่สุดก็ ท้าทาย มากๆเลยการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยโตแล้วไปแตะอายุนั้นได้อะไรเงี้ยก็เต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ค่ะพอได้เริ่มอ่าได้เริ่มถ่ายทำไปแล้วบางส่วนเป็นไงบ้างคะที่ถ่ายมา
ก็ดีครับแรกๆอาจจะ จูนยากหน่อยเพราะว่าพอถึงกองจริงๆแล้วเนี่ยก็มีความตื่นเต้นขึ้นมาว่าเราต้องทำให้มันได้แบบนั้นที่เวิร์กช็อปมาด้วยอะไรเงี้ยก็ สุดท้ายก็จูนนิดหน่อยก็เลยติดเครื่องแล้วก็ไปได้เรื่อยๆเลยครับแต่ก็ยังต้องพัฒนาเยอะครับ
อันในส่วนของคุณต้น
ครับ ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นแรงกดดันที่ดีนะครับเพื่อที่แบบจะทำให้เราได้พัฒนาขึ้นแล้วก็ได้แบบว่าท้าทายตัวเองมากขึ้นได้อ่านบทได้ดูบทได้แบบเวิร์กช็อปกันมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้ซีรีส์เนี่ยออกมาแบบว่าตรงตามที่ทุกคนอยากได้แล้วก็เป็นซีรีส์ที่เราคิดกันหนักหนักพอสมควรกับทีมงานแล้วก็แบบทุกๆคนช่วยกันเพื่อที่จะทำให้ออกมาแบบ โอเค ใช่
อ่ะเห็น pilot ออกมาแล้วเป็นไงตื่นดีใจไหมคะมันแสบไหมคะตามที่เห็นภาพมันยังไง
ดีใจครับผม ก็ก็รู้สึกว่าเออแบบรู้สึกว่าเหนือความคาดหมายตัวเองนะครับเพราะเพราะรู้สึกว่าแบบเราก็ทำเต็มที่แล้วแต่ว่าก็ยังไม่แบบเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าฝั่ง
เออ
production เนี่ยเขา
อืมอืม
ใช้เวทมนต์อะไรทำให้มันออกมาดูดีดูดีมากกว่าเดิมขนาดนี้ครับก็รู้สึกว่า
แต่แต่แต่ตอนถ่ายก็ก็ค่อนข้างที่จะ
โอเคครับ
ลำบากนิดนึงเนาะ
ใช่ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้ทั้งน้องๆทั้งสองคนเนี่ยตั้งใจ
ใช่
ค่ะ
มากๆเนาะอย่าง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 คิวถ่ายล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังคุยกันกับทีมนะว่าแบบโอ้ยต้องต้องชมสปิริตของน้องๆทั้งสองคนนะเพราะว่าตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นเนี่ยมีเขาแทบทุกฉากแล้วเขาแทบไม่ได้นั่งพักเลยนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
และไหนทางฝั่งของกมลที่ยุ่นเล่นเนี่ยคือก็ต้องเครียดทั้งว่าเอ้ยเล่นบทยังไงให้จำได้ไม่เท่าไหร่คือทำยังไงต้องให้ดูโตด้วยน้ำเสียงด้วยอะไรคือเขาก็ต้อง
อ่า
control
อืม
หลายๆอย่าง
อืม
รวมไปจนถึงน้องต้นเองในฉากที่มันเป็นฉาก เอ็น ซี
อืม
ซึ่งมันก็ต้องถึงพริกถึงขิงตามตามนิยายที่เขาเขียนมาแต่ว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้เต็มร้อยทั้งหมดเนาะถ้าไม่ว่าจะเป็นการของ firm หุ่นกันโอ้โห มันก็น้องเขาทุ่มทุ่มเทกันเต็มที่มากๆเนาะแล้วก็ถามว่าเรื่องนี้น้องๆจะเปลืองตัวไหมถามว่าผมยังในส่วนของทีมผลิตเนี่ยผมก็ยังต้องแบบพอเปิดบทอ่านเราก็ยังตกใจอยู่เนาะผมมันไปขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
ก็พยายามจะทำให้มันถึงซึ่งมันก็ถึงจริงๆแล้วก็น้องเองก็โหไม่ได้แบบจะอีดออดในการที่จะทำอย่างเงี้ยครับผมทุกคนแบบเต็มที่พอผมก็เลยบอกว่าเอ้ยลองเปิดใจดูความตั้งใจของน้องๆดูว่าแบบว่ามันออกมาจะเป็นยังไงแล้วเข้าไปจัดเขาแล้วตัวของทีมผู้จัดเองโห
อ่า
วายุอยากจะได้อะไรโอ้ยอย่างในเรื่องคือกมลเขาเป็นมาเฟียเลยนะเขาจะเดินทางไปไหนมาไหนเขาจะมานั่งขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เขาก็ต้องแบบอ่านั่งเครื่องบินเจ็ตโอ้โหเจ็ตมันต้องจ่ายนะสนามบินเราก็ต้องปิดเพราะว่า
อืม อ่า อืม
ในการถ่ายทำมันต้องมีฉากอย่างที่เห็นใน teaser เนาะว่าก็ต้องวิ่งตามเครื่องบินเพื่อที่จะแบบว่า
อืม
วิ่งตามคุณกมลอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ปิดสนามบินเนี่ยจะอยู่วิ่งอยู่แล้วเครื่องบิน landing มันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะก็ต้องเช่าสนามบินปิดสนามบินเช่าเหมาลำทั้งเจ็ตวันนั้นก็
เออ ค่ะ
อ่าทางคุณวายุก็ก็กระเป๋าเบาไปอยู่นะ
อ่ะในเรื่องต้นต้องฟาดฟันกับผู้หญิงคนนี้ยังไงคะคุณเก่งเราจะต้องเป็นคนทำลายชีวิตคู่เขาหรือไงคะ
<laughs>
ไม่เราไม่ได้เป็นคนทำลายเราแค่เราอยู่มาก่อนอยู่แล้ว
เออ
อุ้ยแรงไปหรือเปล่า
<laughs>
ก็อยู่มาก่อนแล้วก็งงว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้คือใครแค่นั้นเอง
เออ อืม อืมก็อาจจะต้องมีซีนที่จะต้องแบบ ฟันบ้าง
ก็อย่างที่เห็น ใน teaser ค่ะ
อ่า ค่ะอ่ะอ่ะ
กิ่งขยับเข้ามาใกล้ๆไมค์หน่อยจริงๆแล้วคือสายฟาดมากคนนี้เนาะคือจริงๆแล้วตามในนิยายมันอาจอาจจะมันยังไม่ได้เห็นเนาะแต่เป็นตัวเป็นเออมันไม่ได้มีบทเชอรี่ขึ้นมาแต่ทีเนี้ยเรามองว่าเฮ้ยเราพอมาทำโอเคในส่วนของนิยายใช่เราเคารพบทในส่วนของนิยายอยู่แล้วเนาะ
อ่ะ เออ ค่ะ อืม อืม
แต่พอมาเป็นภาพจริงๆมาเป็นซีรีส์ที่ออกเป็นโลดแล่นอยู่บนจอเนี่ยเราจะสร้างสีสันซีรีส์เรื่องไงเรื่องนี้ขึ้นมายังไงให้มันมีความแตกต่างจากโอเคในเมื่อถ้าเราเดินเรื่องไปตามบทเนี่ยไปตามนิยายเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นใช่ไหมฮะตัวนี้เลยมีความสำคัญในเรื่องที่แบบว่าโอเคมันจะโผล่มาแล้วจะทำอะไรบ้างจะมาฟาดตรงไหนบ้างเนี่ยต้องต้องรอดูเลยนะครับ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งน้องกิ่งก็ถือว่าตอบโจทย์กับผู้กำกับได้ดีมาก
ค่ะ
ใส่มาเต็มร้อยทุกๆฉากเลย
อ่ะไปอีกที่อีกหนึ่งคู่คมกับใบบุญค่ะ
อ่ะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
มาเชิญมาเอออ่ะคมใบบุญเป็นไงของของเราก็คาดหวังเยอะเหมือนกันคู่สำหรับนิยายเรา
ครับผม
เราก็
เรื่องเรื่องราวเรื่องราวของคู่เรา
เรื่องราวเรื่องราว
พี่เล่าเลย
ก็ <laughs> โยนมาเลยโอเค ก็เป็นเด็ก
อ่า
เด็ก สิบแปด คนหนึ่งครับที่ได้มาเจอพี่เขา
อ่า อ่า
ใช่แล้วทำให้เราได้หลงรักกัน แต่เราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับจนเราหลงรักกันในที่สุด
คือผมว่าบทนี้มันดีตรงที่ว่ามันไม่ใช่มาถึงเรา ต้อง แบบว่ารักกันเลยหรืออะไรกันเลยอย่างเงี้ยครับมันเกิดจากความรักที่มันมาแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ มันจะมาจากความเป็นห่วงครับความห่วงใยอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกับคมอะครับตัวคมเองจะไม่เคยได้รับความเป็นห่วงจากใครมาก่อนเลยครับเขาจะเป็นแบบว่า ใส่อย่างเดียวเข้าอย่างเดียวเลยแต่แบบจะมีมันจะมีอยู่ จะมีแบบเด็กคนนึงอะไรที่ถามมาตลอดว่าแบบหิวไหมเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแบบเราไม่เคยรับคำถามนี้มาก่อน
แพ้แพ้
ใช่เลยแพ้เลย
ความห่วงใย
ใช่
เป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่จะทำอย่างนี้
อ่ะประมาณนี้อ่ะขอบเขตกับ เอ้ยขอบเขตกับไอซ์อ่ะ เดกับอิดเนาะ
ครับสวัสดี
อ่ะเดกับอิดไงคะคู่เรา อ่ะคู่เราเป็นไงบ้างเรื่องราวของคู่เรา
ครับก็คือคู่ของเราก็คือรักกันแล้วครับ
รักกันแล้วครับ
ใช่ครับ คือ เราก็พอมาเจอกันเนี่ยโจทย์ของเราคือเป็นคู่รักกัน แล้วเราก็เลยทำการบ้านกันอย่างหนักว่าเราจะทำยังไงให้เรารักกันใน character ที่ค่อนข้างที่จะ hardcore พอสม
รักกันมากๆด้วย
ใช่ครับ
จบแล้วเหรอคะ
ครับผม
เออ
แล้วก็
ได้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 เริ่มถ่ายทำไปบ้างแล้วเป็นไงบ้าง
ถ่ายไปบ้างนะครับคือ
คิวเดียว
ครับถ่ายไปบ้างครับ แล้วก็ คือเหมือน เอาจริงๆคือเราก็เหมือนจะมีลูกด้วยครับในเรื่อง
มีอะไรนะ
ลูกครับ
มีลูก
ครับผม
ซึ่งเกิดจากใครเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไป
เดี๋ยวดูดีครับ
เกิดจาก
หลาน
เฮ้ยหลานหลาน
เอาไปหลาน
เอามาเลี้ยงเป็นลูกครับ
รักเออใช่เป็นแบบพ่อแม่ครับพ่อแม่
ใช่
โอเคอ่ะกินลบรุดค่ะกินลบรุดเป็น threesome มานี้ยังไง
ครับ
สามคน
สวัสดีครับ
เรื่องราวเรื่องราวเป็นไงสำหรับสำหรับเราสามคน
ก็ เรื่องราวสามคนนะครับ เริ่มจากแบบว่าผมสองคนก่อนครับ ก็คือกิจกับรุจนะครับ เป็นเพื่อนกันแล้วก็สนิทกันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่บ้านเด็กกำพร้าเนาะแล้วก็แบ่งของกันใช้ครับ พวกอะไรบ้างตัวอย่างเช่น
ตัวอย่างเช่นก็เป็นสบู่อะไรเงี้ย
<laughs>
เป็นเสื้อผ้าก็สลับกันใส่อะไรเงี้ยครับใช่
เออ จนวันหนึ่ง
ใช่เราก็ออกมาทำออกมาทำงานกับคุณกมลใช่แล้วเราก็มีเพื่อนร่วมงานคนใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับ เป็นเด็กใหม่ที่เราสองคนเป็นพี่ก็ต้องดูแลรุ่นน้องใช่ไหมครับ
ต้องรับน้องนิดหน่อย
เออก็รับน้องไปรับน้องมาก็ แบ่งกันใช้ดีกว่า
พร้อม
สุดท้ายมันก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อย
ครับผมลบนะครับก็เป็นเด็กที่กมลเก็บมาจากในบ่อนครับ แล้วก็แบบมาได้เป็นบอดี้การ์ดได้มาฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาเจอพี่ๆสองคนนะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเลือกไม่ถูกอะครับ เราเห็นแบบเขาหล่อทั้งคู่อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับอีกคนนึงก็
โดนเขาตกตั้งแต่ต้นเลยเหรอคะ
ครับอีกคนนึงก็อบอุ่นอีกคนนึงก็ดุดุ
เราเลือกใครไม่ได้เลยเก็บไว้ทั้งสองคน
เราก็เลยขอสองเลยแล้วกันครับ
ออาจจะต้องไปดูความพิเศษตรงนี้อ่ะแก๊งเลขาค่ะแก๊งเลขาค่ะ คุณสามีคุณค่ะคุณสามีค่ะแก๊งเลขาอ่ะแก๊งเลขาเป็นเลขาใครบ้างอะไรไงคะ
เลขาคิมค่ะ
เลขาคิม
ใช่ คนละคิมเป็นเลขาคุณคิม
อ่าอาสามีเป็นเลขาใคร
เหมือนกันค่ะ
อ๋ออ๋อเขาคนเดียวต้องมีสองเลขาเลย
นั่นน่ะสิ
เหมือนเป็นแบบคู่สร้างสีสันไปอะไรอย่างเงี้ย
คุณต้องมีอะไรให้เขาดูแลครับเพราะถึงต้องเป็นเลขาคุณทั้งสองคน
พอดีว่างานที่บริษัทหนักมาก
อ่ะเรื่องนี้เป็นไงบ้างได้มา อีกครั้งหนึ่งกับซีรีส์วายคุณสามี
หนูอะดีใจมากเลยนะที่ได้เล่นกับน้อง เพราะว่าเห็นน้องอะทุกเรื่องเลยอะแล้วคือแบบเราอะเพิ่งเจอตอนแรกเจอแล้วแบบว่าพี่เราจะกล้าคุยไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเจอคือแบบต้องเหมือนกันมันเข้ากันได้มากพี่เนี่ยเขาก็เลยจับมาคู่กันนะคะ
ค่ะพี่เขาพูดหมดแล้วพี่
อ่ะเรื่องนี้เราเราเราต้องมีพลิกบทไหมหรือยังตลกเหมือนเดิม
เหมือนเดิมน่าจะเหมือนเดิมนะคะจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ให้ตลกแต่เราอาจจะทำไม่ได้ก็ได้แล้วก็เลยเป็นตัวเราหรือเปล่า
อ่าสนุกเนาะเป็นตัวสร้างสีสัน
น่าจะประมาณนั้น ยังไม่ได้ถ่ายเลยพี่โต
อ่ะเดี๋ยวรอดูเอาโอเคอ่ะไตเติ้ลกับพี่ฮงค่ะ อันนี้คู่กันไหมคะคู่กันไหมเอาไม่คู่เนาะเหมือน
เอาไหมครับ
ไปเหมือนคู่กันไม่ไม่ได้เล่นคู่กันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับใช่ครับ
ไตเติ้ลเล่นเป็นอะไรคะ
อ่าเล่นเป็นการันครับ
ค่ะการันเป็นใครเอ่ย
อ่าเป็นเหมือนอ่าคนที่จะมาสร้างเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
สร้างเรื่อง
ครับ
อ๋อเราเป็นอยู่ทีมกิ่งเนาะทีมเดียวกับกิ่งก็คือสร้างเรื่องให้เขาตีกัน
เอาประมาณนั้นครับ
อ๋อประมาณนั้นสร้างเรื่องกับคู่คู่นี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายเดี๋ยวค่อยอ่านบทเพิ่มเติม
ครับ
ได้ได้เริ่มถ่ายได้เริ่มถ่ายอะคะ
อ่ายังครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยถ่ายอ่าคุณฮงค่ะ
สวัสดีครับ
คุณฮงเล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นคนเกาหลีครับ
ค่ะใช่ค่ะ안녕하세요
안녕하세요
เล่นเป็นชื่ออะไรคะ
เล่นเป็นฮยองชิกครับฮยองชิก
ยองชิ
ฮยองชิกครับ
ยองชิ
ยองชิกครับ
ยองชิ
ยองชิกโอเคพอได้
แปลว่าอะไรคะยองชิก
ยองชิกก็เป็นชื่อชื่อเกาหลีครับ
อ๋อเป็นชื่อชื่อหนึ่ง
ใช่ครับ
character เขาเป็นยังไงคะในเรื่อง
character เหรอครับเอ่อเขาจะเป็นมาเฟียมาเฟียเกาหลีที่โหดมาก
เราคะเรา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 ลองทำหน้าแบบโหดๆให้ดูได้ไหมคะ
เรามีปืนนะ
เออเรามีปืนนะ
Yeah
อ่ะบทบาทมันท้าทายไหมคะ
ยังยังไม่เริ่มถ่าย
ยังยังเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูอ่ะคุณพระเอกกับนางเอกเขาไปฝากหน่อยค่ะในเรื่องนี้
ก็ฝากซี
แทน
ฝากแทนทุกคนเลยนะฮะ ฝากซีรีส์เรื่องร้ายนักนะรักของมาเฟียด้วยนะครับก็อย่างที่ทุกคนบอกว่าเวิร์กช็อปกันหนักจริงๆแล้วก็ทำงานกันหนักมากบางคนอาจยังไม่ถ่ายแต่ว่า เห็นความตั้งใจของทุกคนแน่นอนครับผม
อาจจะเห็นแบบมุมที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนกันเลยก็ได้
ใช่พีคกันเยอะ
ครับผม ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจแล้วก็แบบ รับความตั้งใจของพวกเราที่อยากจะส่งผ่านจอทีวีทุกจอไปเลยนะครับผม ใช่ครับ ฝากเรื่องร้ายนักนะ รักของมาเฟีย
ด้วย
ด้วยนะครับ ครับผม
โอเค
โอเคครับ
ไม่รู้ค่ะ